ห้าราศีสองวันเกิดสุริยคราสในครั้งนี้ ดวงพลิกผันระวังจะตกถังข้าวสารไม่รู้ตัว ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมไปแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ราศีนะคะ แล้วก็ สอง วันเกิดนะคะ ที่โดดเด่นมากๆ ดวงจะพลิกนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ จะมีโอกาสที่จะเจอคนอุปถัมภ์นะคะ แบบว่าตกถังข้าวสารนะคะ คือจากจนอยู่เนี่ยจะพลิกนะคะ มารวยเลยนะ หรืออาจจะเป็นการที่เราเนี่ยไปเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ตกถังข้าวสารได้รางวัลใหญ่ ๆ ก็เป็นได้ ว่าตกถังข้าวสารมันมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการงานนะคะ จากค้าขายอยู่อาจจะมาพลิกผันนะคะ ดวงชะตาพลิกมาค้าขาย